ก็มาคุยถึงควันหลงของบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับผม แมนซิตี้เปิดบ้านเจอการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับก็จบไปด้วยการเสมอสองต่อสองนะครับแต่ในเหตุการณ์ก็มี หลายเรื่องหลายเหตุการณ์นะครับผมแต่ที่ขำที่สุดก็คือ อ่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผมได้ลูกบอลตอนตีเสมอนะครับ <laughs> เขวี้ยงใส่กับเบี้ยวไปนะครับก็ทำให้แบบ อันนี้ผมดูกี่ครั้งก็ก็ก็สนุกก็ขำนะครับผม ก็ลูกแรกได้ในนาทีที่เก้านะครับจาก เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับผม ทำประตูได้ครบหนึ่งร้อยประตูในหนึ่งร้อยห้าแมตช์นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสถิติเทียบเท่ากับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถิติของฮาแลนด์นะครับผม แล้วก็มาโดนตีเสมอจาก คาราฟี่นะครับผมกองหลังยิงสุดสวยนะครับผมสามเหลี่ยมเลย แล้วก็ก่อนจบนะครับผมนาทีที่สี่สิบห้าก็มาขึ้นนำจาก กาเบรียลนะครับจากลูกสูตรนะครับผมลูกตั้งเตะนะครับผม ก็ได้เป็น สองหนึ่ง นะครับผมแล้วก็มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ นาทีที่สี่สิบเจ็ดนะครับผม ทอสซาก็โดนใบแดง จาก ตอนแรกก็ถกเถียงกันว่าทำฟาวล์แล้วโดนใบแดงแต่จริงๆแล้วก็คือ กรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในนัดก่อนหน้านี้ก็คือดิเคนไลท์เตะบอลนะครับผม ออกไปทำให้โดนใบแดงนัดนี้เป็นทอสซานะครับผมทำฟาวล์แล้วก็ กะจะถ่วงเวลาก็เลยเตะบอลทิ้งก็เลยทำให้โดน ใบแดงใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงนะครับผม ก็ จากนั้นนะครับผมครึ่งหลังมาก็เป็นทางแมนซิตี้นะครับผมที่พับ สนามบุกนะครับผมกว่าจะได้ประตูก็เปลี่ยนนักเตะไปหลายคนเหมือนกัน เปลี่ยนทั้ง กรีลิช จอห์นสโตน โฟเดนนะครับลงมา ก็มาได้ประตูจาก จอห์นสโตนนะครับผมในนานาทีที่เก้าสิบแปดเลยนะครับผม ก่อนหมดเวลา ก็ทำให้เสมอกันไปสองต่อสองนะครับผมก็มีหลายเหตุการณ์นะครับผมทั้งจิตวิทยาทั้งแท็กติก มีหลายรูปแบบมากเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันนะครับว่า ลูกเกมแต่ละทีมจะเป็นยังไง ก็อาทิตย์นี้สวัสดีครับ